วันนี้ก็ได้ดอกสะเดาอีกแล้วทุกคนนี่ ก็ไม่ได้ลงมาประมาณ สามสี่ วัน ไม่ได้มาสวนเดินมาลงมาสวนสะเดานะห่างจากตัวบ้านประมาณสี่ร้อยเมตรนั่นแหละ ก็ยังไม่ได้ลงมา <laughs> ดอกก็เลยแอบบานไปแล้วทุกคน เขาเป็นดอกเริ่มดอกชุดแรกแล้วมันก็ยังน้อยอยู่ ยังไม่อีกทีนะว่าประมาณเดือนปลายเดือนกันยายนเนาะ ถึงจะมีดอกได้ขายเป็นเรื่องเป็นราวนะ เริ่มได้ขายเนาะตอนนี้ก็มีคนจองมาแล้วล่ะแต่ว่าก็ต้องรอ ก็เป็นลูกค้าเก่าที่เคยใช้บริการเราเนาะที่เคยแบบสั่งไปทาน ก็จะเป็นลูกค้าที่รู้ว่ามันจัดส่งได้ต่างจังหวัด สามวันห้าวันอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณมากที่แบบยังอยู่กลมเกลียวแน่นแฟ้น อยู่สนับสนุนเพจด้วยการซื้อสินค้าที่เรามีเนาะ วันนี้ก็ตามยุคตามสมัย ขนาดผักก็ยังต้องอส่งข้ามจังหวัดเนาะ เพื่อที่ให้ได้ตรงจากคนขายโดยตรง คนขายกับคนซื้อก็พัฒนาไปพร้อมกัน <laughs> ก็ขอบคุณมากทุกคนนี่แหละ อันนี้เป็นสวนสะเดาทวายเนาะข้างหลังเรานี่ก็แปลงร้อยห้าสิบต้นแปลงเดิมทุกคน ปีนี้เหมือนจะดอกเร็วเพราะว่าน้ำน้ำไม่ท่วมขังช่วงเดือนมิถุนายนนะ ตอนนี้ก็ปลายสิงหาแล้วเนาะยังน้ำยังไม่ท่วมเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าเดือนเดือนหน้าจะท่วมไหม นี่ก็คืออ่าถ้าถ้าน้ำไม่มากแบบนี้ก็จะดอกเร็ว ดอกเร็วหน่อยโอเคก็จะได้ราคา ก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่สนใจจะปลูกนะทุกคนตอนนี้เราก็มีกิ่งตอนเนาะสะเดาทวายสะเดามันทวายสะเดาดำนั้นทั้งสามสายพันธุ์พร้อมบริการอยู่ทุกคนแต่ว่าจำนวนก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่เพราะว่าทำไม่ทัน <laughs> แต่ก็จะพยายามนะ ว่าช่วงนี้แหละเริ่มเริ่มมีดอกสะเดา ในตลาดคงจะยังไม่เห็นเยอะแต่ว่าก็เริ่มมีมาเนาะ ก็จะเริ่มมีคนถามหาในช่วงนี้แหละทุกคนประมาณนั้นโอเค ก็คลิปนี้เท่านี้แหละเดี๋ยวไปหาปลาดุกมาทำน้ำปลาหวานกินกับสะเดาก่อนเนาะบ๊ายบาย